เขากังวลความไม่แน่นอนนะครับ คือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าใครควรจะชนะหรือเขาจะเชียร์ใคร แต่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยไม่ชอบความไม่แน่นอน อย่างสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่พอสมควร ถ้าก้าวไกลเป็นหลักเนี่ยก้าวไกลก็พูดชัดเจนใช่ไหมว่าจะเพิ่มค่าใช้จ่ายเรื่องของรัฐสวัสดิการ มีการพูดถึงฝั่งการใช้จ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการเด็ก สวัสดิการคนพิการ สวัสดิการคนแก่และอื่นๆเนี่ยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยใช้เงิน หกแสน กว่าล้าน
ย้อนกลับไปในอดีต ก่อนและหลังเลือกตั้ง ตลาดหุ้นไทยมักปรับตัวขึ้นได้ดี แต่สำหรับการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตลาดหุ้นไทยกลับมีการปรับตัวลดลง และยังคงเห็นแรงเทขายจากนักลงทุนต่างชาติออกมาอย่างต่อเนื่อง สาเหตุหลักคงหนีไม่พ้นเรื่องของความกังวลในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งไม่เพียงแค่คนไทยเท่านั้นที่ให้ความสนใจ แต่ต่างชาติเองก็จับตามองไม่น้อยค่ะ ประชาชาติเวล อี พี นี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษ ดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร
คิดว่าเป็นความเซอร์ไพรส์เพราะต้องยอมรับว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยทุกฝ่ายก็อาจจะมองอยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนขั้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดว่าพรรคก้าวไกลจะกลายมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งส่วนใหญ่ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยที่จะมาอันดับหนึ่งพอพรรคก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยแล้วนโยบายหลายอย่างของพรรคก้าวไกลก็ต้องยอมรับว่าสร้างความไม่แน่นอนในแง่ของนโยบายแต่สังเกตว่าอย่างหุ้นที่โดนเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือว่าเกี่ยวข้องกับ regulatory หรือว่าไอ้ข้อต่างๆอย่างเช่นเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของพลังงานเรื่องของแก๊สคนก็เริ่มว่าเอ๊ะถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วทำอย่างที่สัญญาไว้ตอนเลือกตั้งเนี่ยนโยบายที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะมีทั้ง winner แล้วก็ loser ใช่ไหมครับผมเลยมองว่าอันนี้มันก็เป็นการปรับ expectation เพราะก่อนหน้าการเลือกตั้งไม่ได้ไม่ได้คาดอย่างนี้ ทุกคนที่ตอนนี้ให้ความสำคัญเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะก็ไม่รู้ว่าตกลงตั้งได้ไหมสวจะสนับสนุนเพียงพอไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนขั้วไหมผมว่าไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้คนมันไม่สามารถที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในแง่ของการคาดการณ์ได้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เกิดความผันผวน สมมติเราเราดูภาพรวมๆนะครับก็ผลการเลือกตั้งมันก็อาจบอกว่าเป็น strong mandate ใช่ไหมครับงั้นก็อาจจะเห็นทิศทางของนโยบายเนี่ยชัดขึ้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับงั้นก็ต้องอาจจะต้องดูนโยบายนิดหนึ่งว่าสองพรรคใหญ่เนี่ยเอามาชนกันแล้วเนี่ยจะจะมีนโยบายยังไงบ้างแล้วก็ผมคิดว่าความหวังที่สำคัญเนี่ยก็คือเศรษฐกิจไทยอาจจะบอกว่าดูในภาพใหญ่ๆเนี่ยประเด็นที่หนึ่งคือเรากำลังฟื้นตัวจากโควิดงั้นระยะสั้นเนี่ยมันก็คงยังมีแรงส่งขึ้นไปโดยเฉพาะยิ่งของเรื่องการท่องเที่ยวแต่ว่าพอการท่องเที่ยวมาครบแล้วเนี่ยความท้าทายถัดไปเนี่ยคือเราเห็นแนวโน้มมันโตช้าลงมาเรื่อยๆตามเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจโครงสร้างประชากรอะไรต่างๆเนี่ยงั้นความหวังต่อรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับก็คือนโยบายที่เข้ามาเนี่ยมันจะ address ประเด็นเชิงโครงสร้างนี้ยังไงบ้างก็เป็นจุดที่หลายๆคนคงเฝ้ารอดูครับ ถ้าก้าวไกลเป็นหลักเนี่ยก้าวไกลก็พูดชัดเจนใช่ไหมว่าจะเพิ่มค่าใช้จ่ายเรื่องของรัฐสวัสดิการนะมีการพูดถึงฝั่งการใช้จ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการเด็กสวัสดิการคนพิการสวัสดิการคนแก่และอื่นๆเนี่ยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยใช้เงิน หกแสน กว่าล้านแต่ว่าก้าวไกลเป็นพรรคที่พูดถึงด้วยว่าจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายซึ่งประเด็นนี้ผมว่าจริงๆตอนเลือกตั้งเราไม่เคยได้คุยกันเพราะว่าถามว่า หกแสน กว่าล้านเนี่ยก้าวไกลจะจากไหนมาจ่ายก็ไปดูรายการที่เขาพูดถึงเนี่ยก็อาจจะมีทั้งเรื่องของการลดการใช้จ่ายเช่นลดขนาดกองทัพผันเงินส่วนอื่นๆมาใช้แต่ในขณะเดียวกันมีมาตรการรายได้ด้วยนะคือภาษีต้องขึ้นแล้วก็พูดถึงภาษีสามตัวใหญ่ๆก็คือการเก็บภาษีความมั่งคั่งการปฏิรูปการเก็บภาษีที่ดินแล้วก็ที่สำคัญที่คนอยากจะไม่ค่อยคุยกันก็คือการขึ้นภาษีกำไรของนิติบุคคลก็คือจะอาจจะลดภาษีสำหรับ เอส เอ็ม อี แต่ขึ้นภาษีสำหรับนิติบุคคลรายใหญ่ซึ่งสำหรับตลาดหุ้นเนี่ยการขึ้นภาษีเนี่ยก็แปลว่ากำไรหลังภาษีเนี่ยจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าก้าวไกลมามีการใช้จ่ายอย่างที่บอกทั้งหมดจริงๆเนี่ยก็ต้องมีฝั่งรายได้ที่ต้องเพิ่มขึ้นก็คือการขึ้นภาษีก็ต้องตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะใครจะโดนบ้างถ้ามองในแง่ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบโดยรวมเนี่ยจากภาษีที่อาจจะสูงขึ้นแต่คำถามก็คือเอ๊ะกระทบจริงไหมก็คือต้องขึ้นอยู่ว่าเอ๊ะแล้วพอเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนโยบายพวกนี้เจรจาตกลงกันได้จริงไหมทั้งในฝั่งของการใช้จ่ายคือฝั่งของสวัสดิการแล้วก็ฝั่งของรายได้คือพวกนโยบายภาษี เขากังวล สองสาม เรื่องนะเรื่องที่หนึ่งคือเขากังวลความไม่แน่นอนนะครับคือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าใครควรจะชนะหรือเขาจะเชียร์ใครแต่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยไม่ชอบความไม่แน่นอนอย่างสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่พอสมควรใช่ไหมเลือกตั้งเสร็จแล้วรอกกตประกาศเดี๋ยวต้องมีสวมาโหวตนายกตอนนี้ก็ไม่เห็นทั้งในแง่ของเอ๊ะแล้วกกตจะประกาศผลในกี่วัน <laughs> บอกได้ถึงตั้งหกสิบวันแสดงว่าเราจะไม่มีรัฐบาลใหม่ไปอีกอย่างน้อยสองเดือนถึงสามเดือนพอเริ่มโหวตได้จริงๆเนี่ยใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหมถึงแม้ว่าจะมีการจัดพรรคร่วมรัฐบาลแต่สวก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีชัดเจนยังไม่รู้ประเด็นความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้คนตุ้มๆต่อมๆนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าเวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนโยบายเกิดอะไรขึ้นกับกำไรของบริษัทและสะท้อนให้เห็นเลยว่าเวลาเปลี่ยนขั้วทางการเมืองเปลี่ยนนโยบายของพรรคหลักเนี่ยมันส่งผลกับการลงทุนได้พอสมควรจะสังเกตว่าพอมันเป็นภาวะแบบนี้แล้วก็มีทั้งความไม่แน่นอนแล้วก็การคาดการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศอาจจะค่อนข้างกังวลนะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยเราเห็นนักลงทุนต่างประเทศ net sell หุ้นไทยมาตลอดเลยนะครับก็คือเขากังวลถึงความไม่แน่นอนพวกนี้ จริงๆ debt ceiling ของสหรัฐเนี่ยมันเป็นประเด็นเทคนิคมากกว่าครับมันไม่ได้มีผลทางเศรษฐกิจแบบยาวนานและรุนแรงนะครับคือมันเป็นแค่ความเสี่ยงที่ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายในตลาดการเงินทำให้เกิด recession แต่ว่าโอกาสเกิดเนี่ยยังเชื่อว่ามีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วถึงเกิดเนี่ยน่าจะมี การแก้ไขปัญหาเนี่ยกลับมาได้ค่อนข้างเร็ว เพราะงั้นมันเป็นประเด็นเทคนิคแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้ เช่นหาดีลกันได้ก่อนสิ้นเดือนนี้ทุกอย่างก็จะจบ ประเด็นที่สองคือเรื่องของภาคธนาคารที่อาจจะเห็นเรื่องของมี bank run มีอะไรเกิดขึ้นในสหรัฐ แล้วก็มีประเด็นแบงก์ในยุโรป เชื่อว่ามีโอกาสที่จะยังมีความวุ่นวายประเด็นนี้เกิดขึ้น แต่ค่อนข้างแน่ใจได้ว่ามันคงไม่พาไปสู่วิกฤตในแง่ภาพใหญ่ เพราะว่าวันนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับธนาคารขนาดกลางและธนาคารขนาดเล็กนะครับที่ธนาคารขนาดใหญ่ของสหรัฐเนี่ยยังคงมีความเข้มแข็งอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ภาคธนาคารกลางเองเนี่ยก็มีเครื่องมือพิเศษในการเข้ามาช่วยจัดการกับปัญหานะฮะก็คือการพิมพ์เงินเนี่ยพอเข้ามาทีไรมันก็สามารถที่จะหยุดความกังวลได้ค่อนข้างเร็ว ประเด็นที่สามที่อาจจะมีส่งผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็คือภาวะที่หลายๆคนพูดถึงว่า recession ช่วงครึ่งหลังของปี ทั้งจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้น การกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันมีอยู่ค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้ วันนี้มันก็เริ่มเฟดออกไปใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยเชื่อว่ามีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า mild recession นะก็คือการชะลอตัวแต่ว่าไม่น่าจะรุนแรงมาก อันนี้ก็อาจจะเป็นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยได้ เชื่อว่าใกล้พีคแล้วฮะ คือมองไปข้างหน้าเนี่ย อย่างในสหรัฐเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะพอสยาว แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงเร็วๆนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะพูดถึงเศรษฐกิจชะลอตัวอะไรต่างๆเนี่ย แต่เงินเฟ้อในสหรัฐก็ยังแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็อยากได้ สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ต้องขึ้นไปก่อน แล้วก็จะต้องค้างไว้แถวเนี้ยจนกระทั่งเห็นภาพชัดขึ้นว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันชะลอตัวลงมาอย่างชัดเจน ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นดอกเบี้ยคงอยู่แถวๆนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆปรับตัวลงในช่วงปลายปี ของไทยเองเนี่ยผมเชื่อว่าการประชุมครั้งหน้าปลายเดือนนี้นะครับน่าจะขึ้นไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประชุมครั้งต่อไปเนี่ยคือเดือนสิงหาคมยังเชื่อว่าน่าจะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูพัฒนาการเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อเหมือนกัน ถ้าเกิดเงินเฟ้อลงต่อเนื่องเศรษฐกิจไม่ได้ดีอย่างที่คาด หรือมีความเสี่ยงมาจากข้างนอกอย่างที่คุยกันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่แบงก์ชาติจะคงไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นอีกหนึ่งครั้งอย่างน้อย ครั้งที่สองเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจแต่เชื่อว่าไม่ขึ้นเกิน สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ครับ ถ้าเกิดมันไม่มีข่าวดี แต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยหมดนะครับ คือรัฐบาลตั้งได้นะท่องเที่ยวมาตามนัด เศรษฐกิจโลกไม่ได้ชะลอมากอันนั้นครึ่งหลังน่าจะเป็นภาพที่ที่ดีขึ้น แนะนำว่าถ้ามันเป็น risky asset อย่างพวกหุ้นเนี่ยอันนี้ก็ต้อง defensive นิดนึง เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะชะลอตัว ถ้าเชื่อว่ามีโอกาสที่เศรษฐกิจจะชะลอตัวเนี่ยการลงทุนพวกอะไรที่มันให้ income อย่างพวกตราสารหนี้โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดใครสามารถรับความเสี่ยงไปลงทุนในดอลลาร์สหรัฐได้เนี่ยวันนี้บอนด์ระยะสั้นเนี่ยให้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็น่าสนใจ แล้วก็ถ้าเกิดมีเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยตรงนี้จะได้ประโยชน์ ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็ต้องหุ้นที่มีลักษณะ defensive นิดนึงคืออย่าไปเน้นแบบหุ้น growth หุ้นอะไรพวกนั้น ซึ่งระหว่างนี้อาจจะได้รับผลกระทบถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวลงมา
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกด Follow ผ่านทางเพจ Facebook ประชาชาติ YouTube และ TikTok ขอบคุณค่ะ